เดก่สองสามสาวมากพ่มหันพ่เม่นสบายดีดู้าหลายเมื่อ้ม้งังเนี่มุ้งงพ่อชมยังไงโอ้ชมหมูชมมูป้าบ่ะแต่ไม่ถึงวยไม่ถึงเอ้อ สอนเห็ดนางผ้าแล้วเนาะงามเลย vô <laughs> Để qua xôn xào xào má bố men Múc ngắn đi múc ngắn rồi <laughs> oh,

ăn răng thầy nó vào ông mình làm vương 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 xài chỉ đèn vương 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 một vương hết nó ôi anh em vương xài hết một hết chỉ rồi à bàn cân con ăn hao bát này เอาสียงเจลเนาะมาเด้อเนาะสดีโอ้จังไรกันปอกราบพักทายสบายดีเรับผมแน่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ตสุขุมทุกคนพี่น้องเลยคอยยึดทางเพราะคนไทยเรือทางต่างประเทศน้ำเนาะอ่ามืัอนี้ก็เป็นวันอังคารขายตลาดนัดบ้านโคกใหญ่บ้านบ่อจิตเพิ่นคือเก่าพี่น้องเลยเพิ่นทาม้าว่าชื่อบ้านนะบ้านบ่อจิตบ่ามันคือหมักเอิ้นะบ้านบ่อจิตโคกใหญ่ชื่อมันบ้านโคกใหญ่เนาะพี่น้องบ้านโคกใหญ่มาอุทุมพรแต่ว่า เอ,อันเป็นบ้านบอกิตหน้บ้านโหกเลยเออเด็ดบ้านบอกิตเพิ่นเ <c oughs> บากระหันหลังใส่อันปลาลุงคนละนาแบบนี้ให้ย่ำมาทันเร็วพี่น้อละผ้าคนหน้าเนี่ยเย่งมื้อไปเ <c oughs> บากระหันนอนเฉยเพิ่นได้ป่ะฮ <c oughs> ึมทงสุดท้ายแบบจุ๊กๆนะทงสุดท้ายขอใส่เลย มาเด้่มาเด้อมาเด้อจมมาโบรา้ทงพิเศษเขาจะไม่้่ทยบอ่ว่ามือน่อยก็น้อยมือไรก็ไรเถอะแม่แต่มือมือหนักมือเบาโบราณล มาเดิมมาเดิมังเลือกไงเดิมเติมทานเติมทานหัวพวงตอแบทอดลเอีทอดเอียอ่นียไวไทั้งทีมันย้อนแสงบมกงนะฮะยว้ทั้งทีมันย้อนแสงบอวะงามเลยเนาะ แต่เนาะไม่อยู่รำเฮายังนม่ได้ยินเสียงฝนดังค่ะเกไปดหน่อยนบุคล้ายเครื่องรเฮาวันนี้ เอาเสียร์ขับปับไหมก็พอเดี๋ยวโทรเชียรักรบทำงนดีก็ได้แต่สามเท่าเลยน้องเนาะซื้ออะยูล่าพี่โบขีดออาตาอยู่ vòn vòn hai đánh câu chiếc này để lại để đi cái gì mà nhạc mà nhảy ý thức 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 ý เดินมาให้ลูกค้าพกลบกค้าเบิรงนก่อนตว่าจากกล่องยาวมัน็ะแปลมาใส่กล่องปุ้งแล้วมันคือแบบหน่อยแต่พกเอาย 100, ังบอลยะไ้เ hmm. ด oh, yeah. ้อกล่องสิบพันกีบมาเอายังบอยังหาไก่ห้อนเด้อ่าหาฟันกีบยังไงเลย อนไนคนคนไปลินบุญวันละบ่เนาะคือไปลินบุญวันละจิไปละเศ้าแท้คืนนเนาะเวาคนไปหลินบุญว่าะ

เอายังบ่เล้เด้อเอาแบบคายบุนได้ไปคายแต่ตลาดหนักฮะบมียคาเซาผนดอกแพงบอาไว้คาเซา เนาเนาะใครวจอดสีああ่ดใน n h หรือใจมเดียวัห่อดยน่มอางี be, ้เหมอนทหอยนั่มน่ั้อไงนางแม็กกี้คว่เพ็นเห็ดไหม Vừa bò bà đi Rồi Đúng đâu Ông nhân vô lần này đó มาเด้นมาเดอนอายังบอลาบไก่ยำเห็ดเด้อเอยเออน้ำมันลวกไลยไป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 ให้กับหมูกับมาละบาทหนอ่ เดินม oh, oh, mm. <t> ันลวกมันโอ้ไชนเงินนไ้โตําปลกโอ้หนังรอกบดเง้ยแหละไม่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 ลม่ไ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 ่ไม่ไมไม่ไน่ไม่ไม่ม่ไม่ไม่่ไม่่่ม่ไ anh à, ยังบ่แล้วเด้อ ว่าได้หวยกับ hmm, มันไงจิ้งจกหลุดตนา

ขาไก่ห่อน,นเด้เออะไยังบอกกันอีกเด้ออืม,อมเอาตัวใดลูกโดนัทช็อกโกแลตเอาสิก้อนหนึ่งเนาะอันนู้นิ้วเด้อแป้งบวกมนี้ เลยแกนวัตต yeah. ิแ <tr> ป <seine Christmas> <t cities> ้งแต่ว่าค้ามันใหญ่ได้ฮ่มีอยู่นี่กัเอ้ยว่าเจ้าประมาัดแ้งเนาะเดี๋ยวเรื่องสินเน้นๆเลยเขาไปอบแ้งลายเนาะแกงลายโอเคสวัสดีสาวสามสิบ อนาสิกพันปนนริซาพัน,พน,น,นเพิ่มมาเล้ค่ะมาดูเลยเป็นแม่เพิ่มแต่เด้อมาแม่พยืนกดนอดเอิ๊กยันบอมาแม่มาแม่เอินอาลูรมใครว่าผมกินเต็มโตรบระจัญญาซื้อซื้อมาฝากลูกฝากหลานนี่แหละมาเด้อไก่ทอดหัดปะได้ อ้ยลุดทำอวานนี่นีเาุสาวอีอ่อนะกองสิบพันล่ะ คนที่ท่านกิกำลังก็ออกไปเดิเอะไกาลาปาซาบะับใสบักนึซับะไรเโอเคอ

เี้ยงแป้งก็แป้งนอันยัเอาไปละกล่องชิปพันกิบเลย เดนั่นนี้มดูทาวเปุ่าก็ค่าเนอ่ี้ยเานันกเป็มาดูค่าเห็นไหมเแมลกค้าเห็นหันหลังันใครเด้อเด้อเด้เอิเอาหมย มามาขาไกรพูดป้าได้อัอนยังบ่โลกก่อนสิบ0ักีบเอาสเก็ตบ่โอเคก้อนหนึ่งบ่ดูเอาสองหน,าหนา้า <c> น <oughs> ่ได้เด้อ เอายังบ okay. ่วยาเลยไปเด้อกินยังลูกมาอบอกเบอ้อซ้อกะก็เทอตเตอันนี้ดิเอายังเนาะเอายังเนาะมีการดมหอมนลกเอาแล้ไหมพิสูจนพิสูจน์เจ มานี่ล่าลายพี่น้องเดือดพันตองของกินน้ำหมอกลายแห้งนี่มีนะชงขนมขวดจนหมดออกรองมาเลยเจะเสียพี่น้องเยเอายังบอเลิกได้เด้อหน้าขนมลมู่กค้าก็อน้ำหมอกลงแห้งนักซ่ามาจะเศร้าแท้แต่กันมาจะเศร้าน้องมึงเอายังบอ ถึงก้วยเลยตพี่หน่อยก็หัวคิดไปหนีแล้วนะเรายังบม่เนาะเลิกเด้อมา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 เไะเ่ยขาไก่ปุกขาหนาพันกี๊ดขายหนึ่งเนาะ เอาปลาลกแก้ว kind น of mm. ี anyway> ่แก้วอยู่บ้คนสวย่เนาะแ่คนประตื ADA. ่นเศ้าน้าวเอามาทำิหมากปันกินเด้อเผือดอ้อได้้วอ้หนุ่มหกไหล ก็ดเดินลนเะอายังบ่อเลืยไ้เ,เดอ้อแล้วเขาแล้วเพ่นมาสวายน้องๆว่คือตอนพ่นมาทันแล้วเขามาด้เศร้าแล้วก็หุ่มซื้อบัดเดียวคล้ายน้ำกระจมาทานัน บัดนี้นะเงียบพดทุกค้ามันยุบมัยอมแต่คนรอแล้วคนออกมาอเอายังบอลงก่อนซิปพันกีบต,ตัวไหนตัวกล่องวะตัวกล่องซิปห้าตัวก่อนซิปไหไอ่ะ เรือกมาเลยตัวใดเลยท่านี่กล่องชิพหาท่านี่เหมืมอนคอนชิพพันมาเลยถูกหนาจ้ะตัวใดเอ้ยมาเดี๋ยวสักก่อนซ <c oughs> <c oughs> ื้อต้องกินแม่น้องกินลูกพร้อมกนะัะ

เป็นเป็นกล่องนี่เราตั้งมาอยู่น้องคือกล่องยาวกล่องยาวบริเวณแถวกล่องฟุ้งเอายังบอลูกโดนัทบอลก่อนซิปทันกีบอ่าน่าได้เอ่ยช็อกโกแลตซีบัวซีม้าตอนนี้บอลูกโอเค มาสักเล็ดเนาะเยอะเหรอสิบพันอืมตังไส้เมื่อเราบอกจะไปซื้อยูรุ่มนะตั้งไส้ซื้อมาตะลุ่มถูกปะเออบร่เห็นหมัดอะไรค่ะนะฝนจะหลายเด้อืมอเค้าเคบีอะนไม้เนเาปเดนี่ลกดิซื้อกอ็งามเถอะฮะซื้อตังไส้ได้ Mày sẽ nhắm nè. Nhìn vật nắn sự tang sài nga mà. Sài ơi, tang mà nó đây nó. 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 Ở, <laughs> <laughs> เอายังบอเลิกเลเด้อดมาเด้อยำเห็ดลาบไก่ลาบไก่ลาบไก่ปุ้งชิบนพันกิบแดดไปแห่ตาแน่เวทาลูกค้าลูกค้าอยู่ในวัดเท่านั้น หายันที่มาเาะยังบอเลกเลยเด้อมีขายสิบพันขอบใจมามามาม ได้มัด้วยเมนมายุดธาจะโดนหรอเ่ยังไม่ได้ฝ่าเอาใสยยังลกมูสับมูแดงมูแดงเนาะจะก่อนเนาะอาจจกันเลยะทานเดียวอิ่มมาเนาะ่อนเดียวมีของหาพันขตบใจอายังวอเลอกเยเด้อบางเดีสบางจะมีก่อนตั้งน้อยไปลไปละ

Ai yang mau lựa đơ đó Em hết lắp cái đơ Xài mũ sắp nó Xài áo bố đi cắt em ơi À, bố đi em luôn อ้ยังวเลกไเดเป็นหเ็นอยังยาเลิกไเด้อเด็ดก็ดงแล้วเนาะ้าไก่ผ้าหาพันโค้งไก่คือเดียวเอาทอดอีกซื้อปิ้งมาแล้วทอดเนี่ยล่ะดมักหรือได้ชินแล้วออเนาะ่ใจใจอยังวยาทอดไก่เด้อ ยามนีคนหลายอยู่เนาะแบบว่าแต่แบบมันเถื่เนาะแัดยามดับน้าดียามเกี่ยวเขาน่ะปูพะปูเพาเขาเดียวแป๊บเดียวก็ได้มาเดี๋ยเลิ่มแรกมึงอะไรอะไรยาตลาดเริ่มมูสับกับมูแดงยัง่อาหมูสับไข่กับหมูแดงยามนี่ดุนี่ยามก้อนหาพันหมดลงนี่หรอด้วยได้เด้อเออไม่ใจไม่ใจ อาไร้ต่นี่ปามัลมันยังดับหน่อยจะไปเมาทั้งอื่นร้ายแบบเมาทั้งนี่แน่ปะโอยเพราะว่าเจอยังไงโอเคออเอเอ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 มเออ่อจเกปเออเนอเอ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 อออเออเเอาเออเอออเอมันออออั พับเป็ดนี่ยำกบกบเออเฮ้ยั่งเลยสั่ันแโอเคนีมากหมาสั่งพกเก็ซิปนี่แหละฮ่องกงปืนยาผาแต่มัรก็ได้เลาะก่อนย่างเนาะเวียกบาตาแล้เลยทอดไก่ได้เลยพีนังเนาะทอดไก่ได้ไไปได้แล้วบัน มือนี่ขายบอเบิดมือนี่เหลืออายะที่น้องเนาะเจ้าเปลินบุญทีชชองไปแล้วเอาเปียกงังบอเมือนี่อ้าวเออมาเมือ่อใดก็ขายดีขนาดนั้นของเราอเอเนาะของมันแซ่บเว้ยของแซ่บย่อม,ข,อม,ข,อมขายดี ปลาทูคนนี่กัดบดคูมมือมือนี่มาจากอรมือนี่ปอเนาะขาขางามงามไปฮหน้ากับโมนาเลยหอนะแข่งโลโ้อยู่ปลาทูตาลูได้เนาะโลสี่สิบพันเออเพื่นไล่มาหาดอน้ำแข็งนะเนาะ นักนั้นแข็งแล้วและไปชปซื้อขาเปียกขาเปียกเบดแลวเบดแล้วขาเปียกว่าท่านจักมือนอกจากไปแต่เช่าขาเปียกเลยว่าโอ้ขายดีขนาดเอ้าผมคิดท่านพี่น้องเ้ยจบคคิปก่อน อ๋อผู้ใดสีเมาแล้วเมาผู้ใดสีมาเละมาเล็เด้องมันนี่เด้อทุกค้าไปบุญมาแล้วมันนี่สลรบเปล่าไก่ยังกอดไก่ไก่ยังยำไก่ยังลงชิ้นย่างทุกอย่างมันนี่เนาะเป็ดเป็ดประวัติศาสตร์ถึงอยังบ่ได้ๆๆเป็ดย่างสูม่ยสูม่เอาโอเคฉันจบคลิปก่อนเฮาเนาะเนาะสบายดีน้อนนอนบายบาย